อัดวิดีโอมาลงยูทูบเฟซบุ๊กไม่ได้เออ
ลงได้
ต้องไปลงใน YouTube ก่อน
ลงยูทูบ ก่อนเหรอ
น้องทำอะไรอ่ะ
ก็ไปลงใน YouTube แล้วก็ไปโพสในเฟซบุ๊ก
อืม เอาให้เห็นหน้าไหม
เจ๊เราขี่รถตรงนี้หว่าเราล้างรถเสร็จแล้วกูว่าจะหัวเทียนบน ใหญ่ ขนาดบ้าน
มาเสร็จเสร็จเสร็จที่หลับแลไม่หลับแลอยู่กลางสี่แยกไฟแดงก็ต้องเร่งเครื่อง
ฟรีโน่ ทำไมถึงว่าฟรีโน่ น้องก้าวบอก
โอ้ไม่แล้วไม่แล้ว เอ้ยน้ำท่วม ทำไมไม่อัดแรงๆวะ <laughs> พวกที่เดินจ้ำๆอยู่นะ
แรงเขาได้ด่าเลย
โดไอ้คันนู้นซิ่งกว่านุไป <laughs> แล้ว